ละวันๆ เนาะ ส่งคอนเทนต์ ส่ง เพราะว่าตัวตนของแมงวันกะเข้ามาเปิดหมวกมือให้คลิปเนาะ เพิ่นก็ว่าให้ยินมื้อนั้น แสดงว่ายังบ่ทันเจอเนาะ AI ยังบ่ทันได้เจอตัวตนเนาะ สมพอ <laughs> สุขภาพร่าง อากาศเปลี่ยนแปลงช่วงนี้ ให้ส่งงานเข้าสู่ระบบ AI มันก็จะเข้าไปตรวจสอบทางช่องถ่ายทอดสด ให้ส่งงานเข้าสู่ระบบ AI มันก็จะเข้าไปตรวจสอบทางช่องถ่ายทอดสด อนุญาตแป๊บหนึ่ง เสียงพวกพัดลมดังเกินไป เสียงพัดลมดังเกิน แต่ละคลิปก็จะพุ้นละเนาะ ปังๆ พุ้นละ ยังไม่เจอ รังใหญ่เนาะ ขอบคุณนะคะ คุณแม่อรพรที่มาเปิดบ้าน มันกะเหมือนกับเก็บกระทะฮ้างอะเนาะ เพิ่นเพิ่งเจอตัว ก็ขอให้กลายเป็นหลักพันเนาะ หลักพันหลักหมื่นเนาะ คลิปละสี่ห้า รุ่นนี้ก็จะอยู่กับหลาน เลี้ยงหลาน แล้วก็อยู่กับโทรศัพท์เนาะ ก็ดูเพื่อนซึมเศร้า บ่ได้เกิดโรค <laughs> เกิดโรคความดัน เกิดโรคเบาหวาน ว่างๆ ก็ยามมื้อเว็นก็เป็นงานอีกแบบหนึ่งเนาะ ของแมงวัน หลังจากทำงานสวนแล้วก็นอนอู่ใต้ถุนบ้าน ขอบคุณนะคะ สำหรับวันนี้เช้านี้เนาะ ที่ได้ผู้ดูแลระบบเชิญมาบุญเนาะ <coughs> ก็อนุญาตเนาะ ยินดีต้อนรับคุณแม่นุกู ยายน้อยเอ๋ยกำลังรับชม <laughs> ยายน้อย สวัสดียายน้อย ยายน้อย <laughs> ตัวตนแมงวันยังค้นหาบ่ทันพ้อเนาะ ทันเจอ ก็ส่งงานก็ส่งคลิปบ้านๆ เจอกันวันใหม่ สำหรับวันทำงาน ก็จะมีเนาะ อากาศร้อนเข้ามาแล้วก็นึกอยากกินส้มเนาะ นึกอยากกินส้ม ใครมีมะม่วง คุณแม่บุญล้วน ชูชาติ ท่าน สว สว สูงวัยเนาะ หลังเนาะ แมงวันทำคลิปไว้ก็ฝากชมย้อนหลังด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ แม่หงวนก็จะคืนเวลาให้กับเพื่อนๆเลย การเข้าถึงดีขึ้น เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน สวัสดีคุณแม่ แม่หงวนก็มาคิดว่า เอ้า ตัวตนแบบใดอีกเนาะ คือจั่งเอาหน้าออกกล้องทุกมื้อทุกวันอยู่เนาะ ทำคลิปก็คือจั่งเพิ่นปังเนาะ เมื่อไหร่จะเจอตัวตน อยู่แบบง่ายๆ แต่ก็ขอให้อยู่อบอุ่น ขอให้สดนะ มีช่องของตนเองก็ต้องทำงานให้ครบช่องเนาะ ได้ส่งงานเข้า ถึงเวลาก็เปิดบ้านทำการถ่ายทอดสด ส่งงานเข้าสู่ระบบ ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ ยืนยันตัวตนไปอีกวันจ้า ทรงเหมือนเดิม ทรงเช้าหนึ่งคลิป เย็นหนึ่งคลิป ต่อไปนี้อาจจะเป็นเที่ยงหนึ่ง นี่แม่หงวนขอโทษขออภัยเด้อ แม่หงวนบ่เจอคอมเมนต์ เจอแต่กำลังรับชมเนาะ แม่หงวนจะขอไปตอบหลังบ้านเนาะ ขอบคุณนะคะ แม่หงวนก็จะคืนเวลาให้กับเพื่อนๆ ถึงเวลาก็เปิดบ้านทำการถ่ายทอดสด ส่งงานเข้าสู่ระบบ ไปเปิดค่าการมองเห็นให้เพิ่น เพิ่นก็เลยเห็นตัวตนของเพิ่นจริง สำหรับพวกเรายังไม่เจอเนาะ ผ่านไปก็ยังไม่เจอตัวตนเนาะ ถ้าเจอตัวตนมื้อใดก็คือแม่หงวนก็จะปังวันนั้น ขอให้เจอ <laughs> ขอให้เจอคลิปแม่หงวนเนาะ เพราะว่าสตอรี่ก็ส่งไปแล้ว ถึงจะมีเพื่อนมาปฏิสัมพันธ์ ไม่มากจะน้อยก็อบอุ่น ถ้าเฮาบ่เปิด เฮาก็ไปชมให้ตักของเพื่อนๆ เนาะ เชื่อมต่อของแม่หงวนก็จะมา <laughs> ถ้าเจอตัวจริงมื้อใดก็จะปังมื้อนั้นแหละเนาะ ถึงเวลาก็เปิดบ้านทำการถ่ายทอดสด ส่งงานเข้าสู่ระบบ เพื่อนเก่าว่าเพื่อนใหม่เนาะ ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าเนาะ ผู้ดูแลระบบก็จะเชิญเพื่อนมาเนาะ มายืนยันตัวตนเนาะ ยังหาตัวตนยังไม่เจอเลยเนาะ บ่รู้ว่า คำว่าเต้นไปท่าใดเนาะ <laughs> ถึงจะปังเนาะ สำหรับท่าน สว เนาะ เสียงพัดลมดังเกินไป ขออนุญาตนะคะ ผู้ดูแลระบบ ถ้ามาเปิดโหมดมืออาชีพแล้วก็เป็นช่องของตนเอง มีช่องของตนเอง ช่องถ่ายทอดสดสับเปลี่ยนกันทุกวันเนาะ ขอให้ได้ส่งงานครบทุกช่องของ AI ของเพิ่นเนาะ แม่หงวนคงสิลา เปิดทำการถ่ายทอดสดจาก ดูว่าจะออกแนวทางไปแบบไหน ของตัวตนของแม่หงวนเนาะ สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับนะจ้า ยินดีต้อน ข้าวนาปังกำลังสวยดีเนาะ ขอบคุณนะคะ คุณล้วน ขอบคุณมากๆ นะ ขอบคุณผู้ตนยืนยันตัวตน แม่หงวนยังบ่ทันละเจอตัวตน เจอตัวตนจริง ยินดีนะจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านน้อยๆ ของแม่หงวนคงศิลา แม่หงวนสักทีเนาะ ทำงานมาปีกว่า ยังไม่เจอตัวตนเลย ขอตอบหลังบ้านนะคะ คุณป้าวี อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น มารายงานตัวตน ยืนยันตัวตน เปิดค่าการมองเห็นสำหรับเข้ามาอยู่จุดนี้ก็มีความสุขสนุกสนาน ก็มีเพื่อนเยอะ มีเพื่อนเยอะ บ่ได้โศก บ่ได้เศร้า บ่ได้เกิด จะว่างก็เลยขอเปิดบ้านนะ ถึงจะได้รับเชียงมือก็ต้องทำงานให้ครบทุกช่องของเพิ่น ก็นอนใต้ถุนบ้านแขวนอู่นอน แล้วก็เปิดโทรศัพท์ขึ้นก็เยี่ยมบ้าน แม่หงวนก็จะได้เจอตัวตนจริงกับเพื่อนๆ สักทีเนาะ มีช่องเดียวก็ต้องส่งงานด้วย ก็เข้าไปชมคลิปให้เพื่อนๆ ด้วยเนาะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย เจอ ถึงจะเป็นคลิปสตรีมของแม่หงวน ถึงจะเป็นคลิปส่งไปแต่ละคลิป 0.00 แม่หงวนก็ส่งคือเก่า ขอบคุณนะคะ อันนี้ก็แม่หงวนก็ส่งงานสม่ำ การทำงานเนาะ ทำเกษตรเนาะ กะคอนเทนต์รอบข้างเนาะ คอนเทนต์รอบข้าง คอนเทนต์แนวทางนั้นเนาะ อันนี้ไปดูบ้านเพิ่นที่เติบโตแล้วเนาะ กว่าเพิ่นจะเจอตัวตนง่ายเนาะ เพราะว่าจะอยู่ การอยู่การกินก็ง่ายทุกอย่าง เพราะว่าเฮ็ดง่ายๆ เนาะ ถ้าทำคอนเทนต์เต้นรำ